สวัสดีครับฟาร์มเห็ดบ้านน้ำฮาวครับในช่อง Facebook นะครับแล้วก็ Caffeine DIY ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้จะมาให้ดูครับ บ่อน้ำพุ นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลัง อยากทำน้ำพุหน้าบ้านนะครับก็เลย ผมทำ มาแล้วประมาณ2ปีนะ ก็เลยวันนี้เนี่ยมัน มีเวลาว่างเนาะ ก็เลยมาถ่ายทอดนะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังอยากทำน้ำพุนะเอาไว้หน้าบ้าน นะครับว่า มันใช้อะไรบ้างนะครับ ที่ผมเลือกซื้อมาเนาะ มันจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ เดี๋ยวมาให้ดู แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผมจะ เอาไว้บนหลังคาบ้าน นะครับ เดี๋ยวให้ดู ผมจะเอาไว้ข้างบนหลังคานี้นะครับ แล้วก็ เดินสายลงมาครับนะ เดินสายลงมา ผมก็จะมี เบรกเกอร์ตัวหนึ่ง เอาไว้สับปิดเปิดนะครับ มันเป็นแผง50วัตต์นะครับ ก็เอาไว้ปิดเปิดตรงนี้ครับ ตัดกระแสไฟ นะนี่ไงเห็นไหม จะเห็นว่าตอนนี้ น้ำพุได้หยุดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดใหม่ นะครับปั๊บ มาแล้วนะครับ ซูมเข้าไปนี่นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ เดี๋ยวนะ เดินท่อลงไปเลยครับเดินท่อฝังลงไป นะครับ ฝังลงไปนี่เลยนะครับ ก็ ตรงนี้ผมก็จะเป็นกล่องสายไฟ นะครับ แล้วก็ต่อกับตัว ปั๊มน้ำข้างล่างเดี๋ยวมาดูนะครับว่า สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการทำน้ำพุมีอะไรบ้างสำหรับแผงสำหรับน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ผมขอยกขึ้นมาก่อนเนาะ อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นปั๊มขนาดเล็ก12 โวลต์นะตัวที่ผมเลือกมาใช้ นี่ไง12 โวลต์ นะครับ เลือกเอามาใช้ มันก็จะจ่ายไฟนะครับมาให้กับ ปั๊มน้ำตัวเล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำก็จะพ่นวิ่ง ขึ้นมานี่ครับ แล้วก็จะมีชุดน้ำพุอันนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกเปิดน้ำพุตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ ออกทางนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ส่วนถ้าท่านใดก็ไปต่อข้อต่อตามลักษณะที่ตัวเอง ให้เหมาะกับหน้างานได้เลยนะครับ ผมเลือกต่อแบบนี้ นะครับ เพราะว่า ระยะบ่อมันอยู่ประมาณกึ่งกลางพอดี นะครับ ก็จะใช้อะไรอ่ะ ข้อต่อตรงแล้วก็ข้องออยู่ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็เป็นชุดน้ำพุตรงนี้เลย ที่สำคัญก็คือก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์1แผง แล้วก็มีปั๊มตัวนี้ แล้วก็มีชุดข้อต่อประปา แล้วก็จะมีชุดน้ำพุ แค่นี้เองนะครับ ก็จะมีน้ำพุไว้ให้ ดูได้แล้วนั่งดูนั่งเล่นนะครับ แล้วท่านใดอยากเลี้ยงปลาก็เอาปลามาปล่อยได้นะครับ แต่ถ้าเลี้ยงปลาแนะนำให้ตรงนี้ต้องมี ถุงตะข่ายกองนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะลอดเข้าไปในนี้นะครับ แล้วมันก็จะโดนใบพัดข้างล่างนะครับ แต่ของผมไม่ได้ใส่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าอยากทำน้ำพุเล่นๆเอาไว้นั่งดูฟังเสียงน้ำ นะครับ ก็ เอามาแชร์ให้ดูครับ ส่วนอุปกรณ์หรือว่าที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผม มันอยู่บนหลังคาเนาะผมคงไม่ได้เอาลงให้ดู แต่ว่า มันมี ตอนที่ผมเคยซื้อนะ สั่งซื้อ มาจาก Shopee หรือว่า Lazada อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเอามาลงให้ดูนะครับ เอามาลงแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ไปซื้อตามชุดนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเป็นน้ำพุโซลาร์เซลล์ได้แล้ว ค่าไฟ0 บาท นะครับ โอเค นะ ก็จะมาให้ดูประมาณนี้แหละครับอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูน้ำพุกันอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ อยากรีแลกซ์จากการทำเห็ดนะครับ ก็เลย มา ทำกิจกรรมอย่างอื่นดูบ้างนะครับ มาทำ YouTube บ้างหลังจาก ไม่ได้ลงไปนานแล้วนะ ไม่ได้ลงไป โอ้ 2-3 อาทิตย์แล้วมั้งครับนี่นะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งทำก้อนเห็ดนะครับ มัวแต่ยุ่งเลย นะ หาเวลามาทำคลิปบ้างนะครับ อ่ะเอาลงไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเบเกอร์ให้ดู นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เปิดเบรกเกอร์ปุ๊บ ก็จะมี น้ำพุหน้าบ้าน เดี๋ยวผมลองเปิด นี่ครับ ก็เอาไว้ได้ยินเสียงน้ำเพลินๆดีเหมือนกัน นะครับ ช่วงนี้ผมทำอะไรนี่ ผลิตก้อนเห็ดกันอยู่ครับ ตอนนี้พาแม่เขาพาลูกสาวไปว่ายน้ำนะ ผลิตก้อนเห็ดกันอยู่อันนี้หยอดเชื้อเรียบร้อยเดี๋ยวขึ้นชั้นวาง นะครับระยะ บ่มก้อนนะครับ แล้วก็ 2-3 วันที่ผ่านมา ทำสแลนครับบังแดดให้กับโรงเห็ดหน่อย นี่ไง ตอนแรกตรงนี้นี่แสงเต็มๆเลยนะ นี่ ผมใช้สแลน2ชั้นเลย พรางแสงหน่อยเพราะว่าโรงเรือนเนี้ยมันจะร้อนรับแดดเต็มๆ อันนี้ก็ ถือว่าช่วยได้เยอะนะเดี๋ยว ผม เอาลวดมาขึงตรงนี้ให้มันตึงให้มันปิดช่องนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ไง นะครับ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ เข้าไปสั่งซื้ออุปกรณ์ตามในลิงก์ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ทำสแลนตอนแรกว่าจะถ่ายโอ้ยุ่งยุ่งรีบๆนะก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย นะครับดีที่มี อะไรอะจักรเย็บกระสอบเข้ามาช่วยนะการต่อสแลนก็เลยกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย นะ รีบๆอยู่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยตอนทำนะครับ จริงๆอยากถ่ายทอดเรื่องราวหลายๆอย่างนะเผื่อมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อย นะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปสั่งซื้ออุปกรณ์นะครับทำน้ำพุ หรือไม่ก็ถ้าชอบ จากเย็บกระสอบก็เข้าไปกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมทำไว้ให้ได้เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูน้ำพุอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ดีนะสดชื่นดี โอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ